สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Infinity ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับอาชีพที่ใช้ฟาร์มใน Flyff Infinity นะครับผมว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะเก่งกันอยู่ในระดับไหนนะ พร้อมกับอธิบายว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าแนวทางการเล่นของเซิร์ฟ Flyff Infinity เนี่ยไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอนนะครับ มีบางสกิลเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับเซิร์ฟอื่นที่ทุกท่านเคยเล่นมาอย่างแน่นอนนะครับ โดยทั้ง แปด อาชีพเนี้ยผมได้ลองทำของสายฟาร์มมาจนครบทุกอาชีพแล้ว ใช้ของเท่ากันหมดนะครับ ใช้ทุกอย่างที่ดีที่สุดทุกอย่างที่มีในเซิร์ฟเลยนะครับ แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับ เช่น อาชีพนี้ตีกี่ล้าน เลือดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ ในส่วนของรายละเอียดพวกนี้ผมจะไว้ทำคลิปแยกในคลิปรีวิวแต่ละอาชีพอีกทีนะครับ คลิปนี้ผมทำมาเพื่อให้เพื่อนๆที่มาเล่นใหม่เนี่ยตัดสินใจกันอีกทีนะครับผมว่าจะเลือกสายไหน โดยดูคลิปนี้เป็นการประกอบการพิจารณาอีกทีนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าสำหรับสายฟาร์มลงดันฆ่าบอสไม่เกี่ยวกับการ พี วี พี หรือว่า War นะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจัดไว้ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ภายหลังจากนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน buff หรือว่า nerf อะไรไว้ค่อยมาจัดกันใหม่อีกทีนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันที่อาชีพแรกเลยนะครับ สำหรับอาชีพแรกในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นอาชีพ Arcanist หรือว่าที่เรารู้จักกันในนาม อ่า Elementor นะครับผม หรือ Ele เรียกสั้นๆก็ได้นะครับ อาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นอาชีพที่ใช้สกิลสายเวทโจมตีเป็นหลักนะครับผมสำหรับสกิลที่เราใช้ในการลงดันฆ่าบอสนะครับผมก็จะเป็นสกิล บอลสายฟ้าหรือว่ายิงเลเซอร์นะครับ เป็นสกิลเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมมันจะมีอีกสกิลหนึ่งนะครับผมที่มันเป็นเป้าหมายหมู่นะครับ แต่ว่า มันจะเป็นสกิลที่มันใช้ลงพื้นแล้วก็ยืนอยู่กับที่นะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะในการเอามาลงดันเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับสกิลบอลสายฟ้าแล้วก็สกิลเลเซอร์เนี่ยสองสกิลนี้จะมีความแรงที่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้สกิลไหนก็ได้เลยนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่สำหรับผมผมชอบสกิลบอลสายฟ้ามันรู้สึก ยิงแล้วมันแรงดีนะครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆมันเท่ากันนะแค่รู้สึกแบบมันสะใจมากกว่านะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยสกิลตัวนี้มันแรงแรงมากนะครับ แล้วยิ่งอาชีพนี้มันมีสกิลพิเศษนะครับผมเป็นสกิล คูณสองนะครับผมเป็นสกิลคลาสฮีโร่นะครับ สำหรับสกิลนี้ก็คือเราได้ใส่บอสไปก่อนนะครับบอสมันจะติด debuff เป็นระยะเวลาประมาณ เก้า วินาทีนะครับผมส่งผลทำให้บอสเนี่ยมันถูกสกิลเวทแรงขึ้นคูณสองนะครับโดยวิธีการฆ่าบอสนะครับง่ายๆก็คือเราจะใช้สกิลคูณสองใส่บอสไปก่อนนะครับผมแล้วก็เราก็จะปล่อยสกิลยิงเวท รัวๆใส่บอสนะครับก็จะได้ damage ที่โคตรแรงนะครับแรงมากนะ แล้วก็อาชีพนี้มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเวลาที่เราไปฟาร์มผลไม้หรือว่าฟาร์มเอาไว้แลกกันแตก Mythical Diamond เนี่ยมันจะมีสกิลที่ใช้เป็นสกิลหมู่นะครับเป็นสกิลลมอ่ะสกิลนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูสกิลนี้เป็นสกิลฟาร์มสกิลเดียวนะครับที่เป็นสกิลหมู่ระยะไกลนะครับเวลาเราไป bot ฟาร์มเนี่ยเออมันกดสกิลทีเดียวงั้นมันอาจจะโดน monster ถ้าสมมติมอนอยู่เป็นกลุ่มก็คือตายทั้งกลุ่มเลยนะครับก็ทำให้อาชีพนี้ได้เปรียบในการ ฟาร์มผลไม้เป็นอย่างมากนะครับ ดีที่สุดในเซิร์ฟเลยว่าได้นะครับ แล้วก็ผมมองว่าอาชีพเนี้ยมันจะไปได้ไกลกว่าแล้วก็เร็วกว่าอาชีพอื่นนะครับ เพราะว่ามันมี skill คูณสองไง สมมุติว่ามันมีของอะไรเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยทำให้อาชีพอื่นมันตีแรงขึ้น สมมุติตีแรงขึ้นมาหนึ่งเงี้ย แต่ว่าเอเลอ่ะมันจะก้าวไกลกระโดดเพราะว่ามันมี skill คูณสองเงี้ย มันจะแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาสองเท่าเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็จะจัดอาชีพ Arcanist หรือว่า Elementor นะครับไว้ใน rank A นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอาชีพ Slayer นะครับผมหรือว่าเรารู้จักกันในนามของ Blade นะครับผม อาชีพขวัญใจมหาชนหลายๆคนนะครับผม แม่งโคตรเท่เลยนะ ใส่ดาบคู่ใส่ขวานคู่ แม่งมองกี่ทีก็เท่ แล้วก็ครั้งแรกที่ผมมาเล่น Flyff เนี่ยผมก็เล่นอาชีพนี้เป็นอาชีพแรกนะครับผมว่าแม่งเท่แล้วก็ดูเล่นง่ายนะครับผมวิธีเล่นก็เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับก็คือลง status เป็น เอส ที อาร์ ล้วนนะครับผมแล้วก็ทำของทุกอย่างในตัวนะเป็น crit damage แล้วก็เล่นง่ายๆครับก็คือตีอย่างเดียวนะครับไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ Infinity นะครับจะมีข้อแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือทั้งขวานแล้วก็ดาบของ Blade นะครับในเซิร์ฟเนี้ยความแรงทุกอย่างนะครับมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับผมฉะนั้นนะครับเราก็จะสามารถเลือกใช้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นขวานหรือว่าดาบนะครับก็สามารถเลือกเล่นได้ตามความชอบนะครับผมใครชอบแบบดุดันอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ขวานคู่ก็ได้ หรือว่าใครชอบเท่ๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นดาบคู่หรือผสมกันไปเลยขวานดาบก็ได้ แต่ว่าใน patch นี้ปัจจุบันนะครับเท่าที่ผมลองทดสอบมานะครับอาชีพ Blade choice ที่ดีที่สุดในการเลือกใช้อาวุธของอาชีพ Blade นะครับผมผมได้ลองทำคลิปทดสอบให้ดูแล้วนะครับผมก็จะเป็นการเลือกใช้ดาบข้างหนึ่งแล้วก็โล่ข้างหนึ่งนะครับผมจะทำให้เราได้ damage ที่ดีที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะครับผมก็ผมมองว่าใช้ดาบโล่ตอนนี้ก็น่าจะดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่แตกต่างนะครับผมก็จะเป็น buff นะครับผมเป็น buff ดาบแดงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมก็สำหรับ buff นี้นะครับผมถ้าเป็นที่อื่นน่ะมันจะเป็นเพิ่มการโจมตีนะครับผมแต่ว่าสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมมันจะเป็นบวก เอช พี ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสรุปสำหรับอาชีพ Slayer หรือว่า Blade นะครับอีกทีนึงก็คือเล่นง่ายนะครับผมไม่ซับซ้อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง Flyff นะครับผมก็ให้เลือกเล่นอาชีพนี้นะครับง่ายๆครับลง เอส ที อาร์ ล้วนนะครับผมทำของทุกอย่างในตัวให้เป็น Crit Damage เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เดินตีโง่ๆเลยนะครับผมไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่คิดอะไรมากนะครับผมก็ให้เลือกเล่นอาชีพนี้นะครับสำหรับอาชีพ Slayer หรือว่า Blade นะครับผมผมจัดให้อยู่ใน rank B นะครับผมอาชีพถัดไปนะครับผมอาชีพ Templar นะครับหรือว่าอาชีพ Knight ที่เรารู้จักกันเองนะครับผมอาชีพนี้ก็จะลักษณะเดียวกับ Blade นะครับผมสำหรับวิธีการทำของสายฟาร์มก็คือลง เอส ที อาร์ ล้วนนะครับทำ Crit Damage ทั้งตัวนะครับง่ายๆนะครับแต่ข้อแตกต่างระหว่าง Blade กับ Knight ก็คืออาชีพ Blade เนี่ยจะตีแรงกว่านิดนึงนะครับแต่ว่า Knight เนี่ยจะมีเลือดที่เยอะกว่านะครับผมแล้วก็มี buff สะท้อนด้วยนะครับแต่ว่า buff สะท้อนในแผ่นนี้ผมว่ามันค่อนข้างเบานะครับผม ถึงว่า skill เนี่ยมันจะเขียนว่าสะท้อนความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าที่ผมลองมาเนี่ยมันสะท้อนแค่เหมือนโดนตีมา สิบ เอ็ม มันสะท้อนไปแค่ สี่แสน หรือว่าแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมว่ามันน้อยไปนะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนอกจากเลือดเยอะนะครับผมก็จะมีอาวุธของมันนะครับที่ราคาค่อนข้างถูกนะครับผมถ้าเทียบกับ Blade นะ Blade แม่งโอ้โห ตอนนี้แม่ง <laughs> ราคา to the moon อะแต่ว่า Knight เนี่ยราคาโอ้โหเหมือน <laughs> เหมือนเศษขยะจากคนอื่นนะซึ่งผมมองว่าราคามันถูกมันดีนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่านั่นแหละอย่างว่าคือของมันถูกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ย buff สะท้อนเนี่ยมันถูกปรับให้มันแรงขึ้นนะ ผมว่าโอ้โหมันน่าจะมาอยู่ใน rank A ที่เท่ากับ A ได้เลยนะ แต่ว่าในตอนนี้ก็ให้มันอยู่ใน rank B ไปก่อนนะครับ เท่า Blade นะครับ เพราะว่ามันแบบ สูสี balance กันนะครับ Blade ตีแรงกว่าแต่เลือดน้อย ส่วน Knight ตีเบากว่านิดนึง แต่ว่าเลือดเยอะกว่า เออ ก็อยู่ rank เดียวกันไปเลยนะครับ ถัดไปเป็นอาชีพ เออ อาชีพอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวทำรูปเองลืมเอง อันนี้ลิง อ๋อ อาชีพ Mentalist หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามไซ หรือว่าเรียกเต็มๆ Psykeeper <laughs> เอาให้แม่งครบทุกชื่อเลยนะครับ สำหรับอาชีพนี้นะครับผมเป็นอาชีพสายเวทนะครับ เราจะใช้ skill ลงดันฆ่าบอสเนี่ย โดยการใช้ skill เป็นหลักนะครับ skill ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็น skill ไอ้สีม่วงๆมันชื่ออะไรวะ เขาเรียกกันในเซิร์ฟอะหรือว่าเรียกมันว่าสาบเออ มันเป็น skill สามนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่าจะเป็น skill นี้นะครับ skill นี้โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ แม่งโคตรแรงเลยครับ ถ้าเทียบแล้วกันนะ ถ้าเทียบอะเอเลเนี่ย คือถ้า skill บอลสายฟ้าหรือว่ายิงเลเซอร์เนี่ยมัน สิบ เอ็ม ใช่ไหมมันสามารถคูณ สอง ได้โดยการใช้ skill คูณ สอง ไปก่อน แล้วก็บอลสายฟ้าทำให้มัน damage ได้ถึงประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะ แต่ว่าอาชีพไซอะ แม่งไม่ต้องใช้คูณสองเลย กด skill ไล่ไปทีเดียวนะครับ ติดเลย ยี่สิบ เอ็ม แถม skill ทิ้งไว้แล้วมันก็เดินวนรอบบอสเดินหนีได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวบอสก็ตายนะครับ แถมมันยังมี skill สะท้อนด้วยนะครับ แต่ว่า skill สะท้อน ก็ยังเบานะครับ เบาเหมือน Knight เลย น่าจะ rate เดียวกันกับ Knight เลย แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าไซอ่ะมันเป็นอาชีพที่ใช้ skill ระยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้นบอสมันไม่มีทางมาถึงตัวเราแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น skill สะท้อนก็ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับอาชีพนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับ ผมให้ rank S เลยนะครับ สุดจริงครับสำหรับอาชีพไซแต่ว่ามันต้องใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับ คือถ้าต้องต้องของเยอะจริงๆอ่ะมันถึงจะ skill แรงนะครับ แต่ถ้าของไม่ค่อยเยอะเนี่ยผมแนะนำให้เล่นเป็นเอเลไปก่อนนะครับ หรือว่าเป็นอาชีพ Blade Knight ก็ได้เออถ้าของไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าแบบทุนหนาผมว่าเล่นไซนี่เป็นอาชีพที่ the best ที่สุดในตอนนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นอาชีพ Harlequin นะครับ หรือว่าโยโย่นะครับ สำหรับอาชีพนี้ผมมองว่าใน patch นี้มันยัง ผมว่ามัน ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคืออาชีพนี้มันมันตีแรงแรงมากนะ แรงกว่า Blade กับ Knight อีกแต่ว่ามันมันช้าไง อย่าง Blade กับ Knight มันฟันฉับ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 ใช่ไหมแต่ว่าโยโย่มันตีปักปักปักเงี้ยเออผมว่า มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับถึงมันจะมี skill ฟาดนะครับ มันแรงก็จริงแต่ว่ามันแบบตีธรรมดาน่าจะไวกว่า กว่ามันจะง้างฟาดเสร็จเงี้ย damage ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตีธรรมดาดีกว่า แล้วตีธรรมดามันก็ตียังถือว่าตีช้า ฉะนั้นผมให้มันอยู่ใน rank แค่ rank F นะครับ <laughs> ผมว่ามันต้องปรับไอตัว skill ฟาดให้มันแรงหรือแบบสามสิบสี่สิบ M เงี้ยเออแล้วก็ตีธรรมดาสักเนี่ยตอนนี้กำลังดีตีธรรมดากำลังดีแต่มันติดแค่ skill ฟาดนะครับถ้ามันได้รับการปรับผมว่ามันน่าจะ น่าเล่นมากกว่านี้นะครับอาชีพถัดมานะครับผมก็จะเป็นอาชีพ โอ้โหไอ้เหี้ยอาชีพนี้ไว้ตอนท้ายเลยมีอะไรให้พูดเยอะเลยกับมึงเนี่ยเดี๋ยวมึงไว้ตอนท้ายเลย ไปข้ามไปอาชีพถัดไปนะครับผมก็จะเป็นอาชีพ Crack Shooter หรือว่า Ranger นะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับผมวิธีการเล่นก็ง่ายนะครับก็ ลง status เป็น Dex ล้วนนะครับผมอย่าไปลง เอส ที อาร์ นะลง Dex จะแรงกว่าแล้วก็ ทำของทุกอย่างในตัวเนี่ยให้เป็น Critical Damage นะครับแค่นั้นง่ายๆเลยแถมอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผมบอกได้เลยว่าตีแรงที่สุดในเซิร์ฟตอนนี้นะครับผมเป็นการตีธรรมดานะไม่ใช่ skill นะ แล้วก็ตีไกลสุดด้วยนะครับไกลกว่าโยโย่ด้วยแต่ข้อเสียอย่างเดียวของมันก็คือ มันตี กว่าจะถึงตัวมอนน่ะ get ปะ คือกว่าลูกธนูจะมาถึงตัว monster หรือว่าบอสเงี้ยมันช้านะครับมันช้ากว่า Blade กับ Knight นะครับแถมมันยังมี buff นกอินทรีนะครับผมมันชื่อ skill อะไรวะลืมชื่อเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ buff เนี้ยมันบวกการโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่ามันมีระยะเวลาแค่สิบนาทีนะครับก็ต้องคอยเติม buff บ่อยๆนะครับจะทำให้มันตีแรงขึ้นมาอีกประมาณ ห้าหก แสนเลยมั้งเท่าที่ผมลองดูนะครับก็สำหรับอาชีพ Crack Shooter หรือว่า Ranger ของเรานะครับให้อยู่ใน rank ของ D นะครับผม เออเหนือขึ้นมากว่า Jett นิดนึงตรงที่มันมี buff ไอตัว buff อินซีแหละผมเลยให้มันมากกว่าโยโย่นะครับถัดมานะครับผมอาชีพรองสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอาชีพ Seraph นะครับหรือว่า Ringmaster นะครับผมสำหรับ Ringmaster นะครับของเซิร์ฟ Infinity เนี่ย แตกต่างจากเซิร์ฟอื่นเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะว่าอย่างเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัว support นะครับผมแต่สำหรับเซิร์ฟ Infinity เนี่ยนอกจากจะเป็น support ได้นะครับผมลงดันฟาร์มของก็ได้นะครับโหดมากนะครับผมแล้วก็สาย war ก็ได้นะครับโหดเหมือนกันนะครับผม สำหรับวิธีการเล่น Ringmaster ของเซิร์ฟ Infinity เนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดสองสายนะครับผมสายแรกก็จะเป็นสายเวทนะครับสำหรับวิธีการเล่นสายเวทเนี่ยก็จะลง status นะครับผมเป็น Int ล้วนนะครับผมแล้วก็ใช้อาวุธเป็น stick นะครับแล้วก็โล่เนี่ยเป็นโล่ option Int นะครับ แล้วก็ skill ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็น skill Merkaba นะครับ skill Merkaba ของเซิร์ฟอื่นนะครับผมมันจะเป็น skill ที่ใช้ร่ายลงพื้นนะครับผมเป็นวงแหวนรอบๆตัวนะครับใครที่เดินมาผ่านวงแหวนนี้จะถูก damage ลดเป็น ดี พี เอส นะครับผมเป็น damage ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตราบใดที่ยังอยู่ในวงแหวนนะครับแต่ว่าของเซิร์ฟ Infinity เนี่ยไอตัว skill Merkaba นะครับผมมันจะเป็น skill ล็อกเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเป็น skill ใช้แล้วก็ damage ขึ้นที่ตัวที่เราล็อกไว้เลยนะครับผมทำให้มัน skill ออกค่อนข้างไวนะครับผมแถมยังมี skill คูณสองนะครับผมสามารถเอามา combo กันได้นะครับก็จะเป็น คูณสองนะครับผมแล้วก็ skill Merkaba นะครับก็จะทำให้ damage เนี่ยได้ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ skill คูณสองเนี่ยมันจะนับแค่ damage แค่ครั้งแรกที่เราใช้ไปนะครับสมมติคูณสองไปปุ๊บ Merkaba ทีหนึ่งอ่ามันจะติดคูณสองแต่ว่าทีที่สองเนี่ย ไอ้คูณสองมันหายไปแล้วนะครับมันจะไม่ไปเหมือนของเอเลนะครับที่มันอยู่เก้าวิเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยัง ไม่ดีเท่า Ele นะครับ ส่วนสำหรับวิธีการเล่นสำหรับสายกายภาพนะครับผมก็จะต้องเลือกใช้เป็นหมัดนะครับผมเป็นหมัดบิวนะครับ แต่มันจะมีเขียนเลขหนึ่งนะครับผมมันจะเป็น option crit damage นะครับเออเราใช้เป็น option นี้ได้นะครับ แล้วก็ใช้โล่เป็น เอส ที อาร์ นะครับปลุก crit damage ทั้งตัวนะครับผมแล้วก็ลง status เป็น เอส ที อาร์ ทั้งตัวนะครับก็สำหรับอาชีพนี้มันมี buff ค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น buff ที่ใช้ให้คนอื่นได้นะครับผมเช่นบวก เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยบวก All Stat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ บวกวิ่งเร็ว สี่สิบสองเงี้ยบวก เอช พี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บวกค่าป้องกันอีก ห้าร้อย นะครับคือ buff เนี้ยสามารถ buff ให้คนอื่นได้นะครับแล้วก็ยังมี buff ที่ buff ให้ตัวเองนะครับผมอันนี้เป็น buff ที่บวกเลือดเยอะที่สุดในเซิร์ฟนะครับผมก็จะเป็น buff บวก เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเซิร์ฟอื่นมันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมแล้วแต่ว่าสำหรับเซิร์ฟ Infinity เนี่ยจะเป็นบวก เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมบอกได้เลยนะครับผมว่าเป็นอาชีพที่เลือดเยอะที่สุดในเซิร์ฟณตอนนี้แล้วนะครับผมสำหรับอาชีพ Ringmaster นะครับผมหรือว่าอาชีพ Seraph นะครับผมยกให้อยู่ใน rank C นะครับผมเออยังยังด้อยกว่า Ele นะครับตรงที่คูณสองเนี่ยมันติดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ยังด้อยกว่าพวกอาชีพ Blade กับ Knight เพราะว่ามัน damage มันแรงก็จริงแต่ว่ามันยังขึ้นช้ากว่า Blade กับ Knight นะครับมัน skill ช้านิดนึงนะครับแถมมี cooldown ด้วยนิดๆนะครับมาถึงคิวมึงละและอาชีพสุดท้ายในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับผมก็คือ Force Master หรือชื่อหนึ่ง Bill Poster หรือว่าเรียกสั้นๆ Bill นั่นเองนะครับก็สำหรับอาชีพนี้โอ้โหอย่างเหี้ยไม่ใช่ว่าโกงจนเหี้ยนะครับกากอย่างเหี้ยนะครับสำหรับสายฟาร์มคือจุดเด่นอาชีพนี้มันอยู่ที่ skill ชูแค่ skill เดียวนะครับและ skill นี้จะให้มันแรงได้เนี่ยมันจะต้องทำ เอ็ม พี เยอะๆ Status เอส ที อาร์ Int เยอะๆนะครับมันถึงจะแรงนะแล้วของบวก drop สายฟาร์มเนี่ยมันไม่มีพวกออฟบวก เอ็ม พี ด้วยไงถึงว่ามีนะครับมันก็จะไม่คุ้มนะครับผมถ้าสมมุติชูเสร็จเนี่ย skill ชูเนี่ยมันจะติด cooldown นะครับเราจะต้องตีธรรมดาแทนนะแล้วจะตีธรรมดาเอา damage จากไหนอะของทำบวก เอ็ม พี บวก stat ไว้ตีทีนึงเนี่ยมันจะเข้าให้ไหมนะครับถึงจะหนีไปทำของสายตีธรรมดาแบบใช้หมัดคีเหมือนลิงเงี้ย damage มันตีเท่ากันก็จริงนะครับแต่ว่าไปทำลิงจะดีกว่าไหมอะลิงมันมีทั้ง buff เอช พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีวิ่งไว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะแล้วเนี่ยผมอะมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับอาชีพเหี้ยนี่เท่าไหร่ด้วยนะครับคือตอนมาผมเล่นเกม Flyff แรกๆเนี่ยแม่งดูเป็นอาชีพที่แบบโหดมากนะครับคือแบบ skill ทีเดียวตายนะครับตายห่าหมดทุกตัวตายห่าหมดทุกอาชีพนะครับคืออาชีพไหนมากู skill ซัดทีเดียวตายห่าหมดนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยอยากลองเล่นบ้างว่ะหาคนสอนนะครับแล้วแต่ละคนนะโอ้โหแม่งกักวิชานะครับไม่ยอมสอนกักของไม่ให้ดูพอลองไปศึกษาเองแม่งก็เข้าใจยากอะเข้าใจยากชิบหายนะครับคือมันมีสูตรคำนวณเยอะแยะนู่นนี่นั่นไปหมดนะครับอันนี้ต้องลงเท่านี้ เอ็ม พี ต้องเท่านี้เปอร์เซ็นต์ต้องเท่านี้ออฟนู้นเยอะไปไม่ดีต้องออฟนี้ถึงจะแรงสุด แล้ว step เล่นนะครับโอ้โหต้องมีกระโดดตรงนั้นเข้ามุมตรงนี้เทคนิคแม่งเยอะเหลือเกินนะครับแล้วอย่างว่านะครับคือมันฟาร์มไม่เก่งไงเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมีแต่พวกแบบสายเติมเล่นน่ะคือแบบมีตังมาโยนให้อย่างเงี้ยแบบไปฟาร์มมาให้กูหาของมาให้กูทำของมาให้กูนะครับพอของ full ปุ๊บมันก็มายืน act นะครับไม่ต้องฟาร์มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอาชีพบิลเนี่ยผมจะให้มันอยู่ใน tier พิเศษนะครับ ใน tier ที่มีชื่อว่า แอคทำเหี้ยอะไรนะครับไอ้ควายนะครับ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจัดอันดับอาชีพที่ใช้ในการฟาร์มใน Flyff Infinity ใน patch ปัจจุบันนะครับผมก็อันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมอันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่างยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม อย่างว่านะครับอันนี้มันเป็น patch ปัจจุบันนะครับผมในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟ flyff Infinity เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผม ตามความเหมาะสมนะครับหรือว่าตามที่ผู้เล่นเสนอมาอยู่แล้วนะครับผมมีการอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับแต่ผมว่าตอนนี้มันเล่นได้ทุกอาชีพแล้วจริงๆนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับแบบโอ้โหทั้งเซิร์ฟมีแค่อาชีพเดียวนะครับเล่นกันอยู่แค่นั้นแม่งโคตรน่าเบื่อเลยครับเหลือแค่แบบอาจจะต้องปรับเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าของใหม่เนี่ยมันก็มีเพิ่มเข้ามาทุกๆ patch นะครับสมดุลมันก็อาจจะเคลื่อนไปมานิดนึงนะครับอาจจะต้องมีการปรับอะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มในอนาคตนะครับเผลอๆอาชีพบิลเนี่ยอนาคตเนี่ยมันอาจจะแบบโอ้โหชูทีเดียวบอสตายเลยนะครับผมไม่ต้องตีนะเอออาจจะเป็น อย่างนั้นก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผมไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ